สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ Admin Ploy อีกแล้วนะคะ วันนี้พลอยจะมารีวิวหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตพลอยไปตลอดกาล นั่นก็คือ พลังแห่งจิตปัจจุบัน ทางสู่การตื่นรู้และเยียวยาของ Eckhart Tolle ค่ะ หนังสือเล่มนี้เป็นแนวพัฒนาตนเองที่จะพาเราไปสำรวจจิตใจ และค้นพบความสุขที่แท้จริงที่อยู่ในปัจจุบันค่ะ พลอยเลือกหนังสือเล่มนี้มา เพราะช่วงที่ผ่านมาพลอยรู้สึกว่าตัวเองจมอยู่กับอดีต และกังวลกับอนาคตมากเกินไปค่ะ จนลืมไปว่าชีวิตมันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ พอได้อ่านหนังสือเล่มนี้ พลอยก็รู้สึกเหมือนโดนตบหน้าเบาๆ ให้ตื่นขึ้นมาอยู่กับปัจจุบันค่ะ ฉากห้องรกๆ ที่มี Admin Ploy นั่งหน้าคอมพิวเตอร์เครียดมาก Admin Ploy บ่นพึมพำ งานก็เยอะ เงินก็น้อย แฟนก็ไม่มี ชาตินี้จะมีอะไรดีๆ บ้างไหมเนี่ย เสียงจากในหัว แกมันก็เป็นคนแบบนี้แหละ ทำอะไรก็ไม่สำเร็จหรอก Admin Ploy เอามือกุมหัว โอ๊ย พอแล้ว ทำไมต้องคิดเยอะขนาดนี้ด้วย หยิบหนังสือพลังแห่งจิตปัจจุบันขึ้นมาอ่าน คุณไม่ใช่ความคิด แสงสว่างส่องลงมาที่ Admin Ploy Admin Ploy หายใจเข้าลึกๆ เราไม่ใช่ความคิด เราไม่ใช่ตัวตัดสิน เราเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์ จากฉากเมื่อกี้ จะเห็นว่าพลอยกำลังจมอยู่กับความคิดลบๆของตัวเอง ซึ่งหนังสือเล่มนี้บอกว่านั่นคืออัตตาหรือตัวตนปลอมๆ ที่คอยสร้างเรื่องราวขึ้นมาในหัวของเราค่ะ และเจ้าอัตตานี่แหละที่เป็นตัวการทำให้เราเป็นทุกข์ หนังสือเล่มนี้จะสอนให้เราละวางอัตตาและอยู่กับปัจจุบันขณะค่ะ โดยการสังเกตความคิดและความรู้สึกของเรา โดยไม่ตัดสิน ไม่เข้าไปยึดติด เมื่อเราทำได้แบบนั้น เราจะพบว่าความสุขที่แท้จริงมันอยู่ตรงนี้ ตรงที่เราหายใจ ตรงที่เรามองเห็น ตรงที่เราสัมผัสได้ค่ะ มีหลายบทที่พลอยชอบมากค่ะ อย่างเช่น บทที่หกกายภายใน ที่บอกให้เราใส่ใจกับความรู้สึกทางกาย เพราะร่างกายก็เป็นประตูบานหนึ่งที่นำเราไปสู่จิตปัจจุบันได้ หรือบทที่สิบความหมายของการศิโรราบที่พูดถึงการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยไม่ต่อต้าน เพราะการต่อต้านจะยิ่งทำให้เราเป็นทุกข์มากขึ้นค่ะ พลอยว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับทุกคนที่กำลังรู้สึกว่าชีวิตมันวุ่นวายสับสนหรือเป็นทุกข์ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอะไรหรือมีปัญหาอะไร พลอยเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณเห็นแสงสว่าง และพบกับความสงบภายในใจได้แน่นอนค่ะ พลอยให้คะแนนหนังสือเล่มนี้ ห้า ดาวเต็มไปเลยค่ะ เพราะมันเปลี่ยนชีวิตพลอยจริงๆ ค่ะ สรุปง่ายๆก็คือพลังแห่งจิตปัจจุบันจะพาเราไปรู้จักตัวเองให้มากขึ้น และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ ถ้าใครสนใจอยากลองอ่าน พลอยแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างแล้วนะคะ สุดท้ายนี้พลอยอยากจะถามทุกคนว่าเคยมีหนังสือเล่มไหนที่เปลี่ยนชีวิตคุณบ้างไหมคะ ลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของพลอยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวหนังสือดีๆ แบบนี้อีก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ